สวัสดีครับวันนี้ก็มาแกะกล่องพัสดุกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ได้มาสองชิ้นชิ้นแรกนะครับ เป็นเหรียญรวยไม่เลิกหลวงพ่อคูณ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ สามสิบห้า ว่ะ สามหก สามหก นี่ครับ เหรียญนี้จะมีหลายโค้ดนะครับ มันจะมีไม่ต่อโค้ดด้วยนะครับ แล้วก็ต่อโค้ด อันที่มัน อันที่ผมจะแนะนำให้เล่นก็คือเล่นโค้ดตอกนะครับ เนี่ยโค้ดตอกจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูกระแสเหรียญดูความคมชัดแล้วก็หน้าก็ต้องเป็นหน้านี้นะครับ จะมี รัศมี ของการปั๊มนะครับ เป็นอยู่รอบๆรอบๆตัวหลวงพ่อนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ให้สังเกตโค้ดนะครับ จุดจุดที่เล่นก็คือโค้ดอย่างเดียว ต้องเป็นโค้ดตอกนะครับ แนะนำให้เล่นโค้ดตอกนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ พิธีดีแล้วก็ วาระก็ดีด้วยนะครับ ชื่อก็ดี สวยงามครับ กำลังมาแรงเลยนะครับ ไปดูวันที่สองกัน โอ้โห มีแถมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผม นี่มีแถมด้วยนะ มีแถมพระมาด้วย สวยจริงๆครับ เหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญดีเยี่ยมครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ออก ออกวัดสระแก้วนะครับ สวยจริงๆ เหรียญนี้ก็สวยมากนะครับ สวยจริงๆ เหรียญดีเยี่ยมนะ จุดสังเกตแรกๆก็คือการปั๊ม มันจะลึกนะครับ สัน จะเป็นสันคมๆ เก๊ผมยังไม่เห็นนะครับ แต่น่าจะมีนะครับ แต่มันจะ เกรด เอ ขนาดไหนก็ จุด สังเกต อันแรกเลย นี่ ตรงสิบนาฬิกาครับ ต้องเป็นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ เป็นทุกเหรียญ ต้องเป็นทุกเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหนนะครับ เนื้อนวะนี่ผม ผมไม่ทราบว่ามีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ย เพราะว่าเขาสร้างสองเนื้อนะครับ คือเนื้อนวะกับเนื้อทองแดง ตัดฉีกครึ่งนะครับ ดูตัวตัดเลยครับ เห็นมีเยี่ยมตรงนี้เปิด ปึ๊บต้องคมๆนะครับ ตัดฉีก นี่ครับ ก็ไล่มาสองเหรียญนะครับ วันนี้ สนใจองค์ไหนก็ติดต่อได้นะครับ